เมนูป่นปลาทูจ้าพี่น้องคะ ปลาทูต้มแล้วนะคะ ปลาทูต้มแล้ว อันนี้ผักลวก ผักลวกกรอบกรอบค่ะพี่น้อง กวางตุ้งสดๆอ่อนๆ แม่เพ็ญเก็บมาเนาะค่ะ กรอบหลาย อันนี้ผักสด กวางตุ้งสดนะคะ อันนี้ผักกาด ผักกาดน้อยค่ะ ผักกาดเบาน้อยเฮานี่ละ อันนี้ผักสดแจ่วป่นนะคะ อันนี้ต้มผักหม ต้มผักหมแจ่ว ผักหมอ่อนๆ เกิดในหนานผักเฮาค่ะ แคลเซียมหลายในผักหม นี่ค่ะ อาหารมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อาหารมื้อนี้สิป่นปลาทูค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย แซ่บคักเด้อพี่น้อง นี่ผักสดๆ แม่เพ็ญเก็บมา ออกไปเก็บผักจนว่า นี่ ได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้สิแจ่วสดๆ เลยนะคะ อันนี้ก็กวางตุ้ง ตำป่นก่อนค่ะพี่น้อง มากินข้าวบ้านแม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บเบิ่งนี่ อันจออ่อนๆ นี่ กรอบคัก แซ่บหลายค่ะ